วิธีจัดระเบียบแชท LINE แยกห้องแชทให้เป็นหมวดหมู่ให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป LINE จากนั้นนะครับให้มากดหน้าหลักตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มากดการตั้งค่าตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาและกดไปที่เมนู Line Lab เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงแชทโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดเปิดในส่วนนี้เลย ถ้าเรากดเปิดแชทโฟลเดอร์นะครับ ห้องแชท LINE ของเรานะครับจะถูกแยกให้เป็นหมวดหมู่มากขึ้นนะครับไหนเราลองมาดูกันนะว่าถ้าเรากดตรงนี้จะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับนะครับ และกดไปที่แชทตรงนี้เลย จากการเปลี่ยนแปลงนะครับในแชท LINE ของเรานะครับ ก็จะถูกจัดระเบียบของห้องแชทเป็นหมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มบัญชีทางการเนาะก็จะทำให้เรานะครับง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น เพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้ไปปรับกันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ